หมอส่งเคสให้แล้วหมอต้องได้ค่าเอเจนซี่อะไรเงี้ยไม่ใช่มาคุยกันว่าเฮ้ยทำอะไรสองคือเราต้องลองใช้กันในกลุ่ม ลองใช้เพื่อนว่าเฮ้ยดีจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่ดี
กิจกรรมก่อนนะคะ อยากให้เล่ากิจกรรมค่ะ วันนี้ เราทำอะไรบ้างคะในส่วน ของกลุ่ม BNI
ครับคือวันนี้เนี่ยนะฮะเราก็เหมือนประชุมอาทิตย์ปกติเพียงแต่ว่าเปลี่ยนมานอกสถานที่นะครับซึ่งเนื่องจากว่าวันนี้ทางสวนของท่านผู้ว่าสวนตาลคู่เนี่ยเปิดสวนเราก็เลยเอาสมาชิกของ BNI ทั้งหมดเนี่ยพร้อม visitor มาประชุมที่นี่นะเพื่อให้เห็นความสวยงามของธรรมชาติและทุกคนจะได้อุดหนุนอินทผลัมในราคาที่ถูกหน่อยครับ
กี่ท่านคะวันนี้
ก็เบ็ดเสร็จเกือบ60นะ
กิจกรรมที่ทำวันนี้เนาะ ประชุมนี้เรามีหัวข้อเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็โดยปกติคือการแนะนำธุรกิจนะครับของสมาชิกของแต่ละท่านและก็ visitor ให้รู้จักกันเนื่องจาก BNI เนี่ยเราเป็น ธุรกิจที่มีระบบนะครับระบบก็เรียกว่า referral marketing คือระบบการแนะนำนะระบบการให้มากกว่ารับ นะครับแล้วทุกคนเนี่ยช่วยเหลือแนะนำธุรกิจให้แต่ละธุรกิจซึ่งกันและกันมันทำให้เศรษฐกิจโดยรวมของอุดรเนี่ยมันดีขึ้นครับ
พอประชุมแล้วมีกิจกรรมอย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็หลังจากที่ประชุมเนี่ยเราก็จะมีการรับสมัครสมาชิกใหม่นะครับทานข้าวร่วมกันแล้วก็มาทำพิธีเปิดสวน ตัดอินทผลัมครับ
อยากให้แนะนำกลุ่ม BNI ให้คนรู้จักนิดนึงค่ะเพราะหลายคนยังไม่รู้จักว่า BNI คืออะไร
คุณพัฒน์แนะนำหน่อย
ค่ะ ก็ BNI อะค่ะ เป็นแพลตฟอร์มที่มาจากอเมริกานะคะ BNI ย่อมาจาก Business Network International อะค่ะ จริงๆ แล้วในอเมริกาเขาตั้งตั้งแต่ 1900 ปี 1985 แล้วนะคะ แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยนำเข้ามาเมื่อปี 2006 ค่ะ ซึ่งถ้าในอุดรเนี่ยนะคะ เราเริ่มฟอร์มทีมกันเนี่ยตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็มีการเปิดเป็นทางการนะคะ เมื่อมิถุนาปีที่แล้วค่ะ ปี 2021 นะคะ ก็ครบรอบปีเมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมานะคะ อันนี้ก็เข้าปีที่ 2 แล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับ
ก็ตอนนี้ต้องถือว่า หลังจากที่เรารวมกลุ่มกันนะคะ การตอบรับของสมาชิกเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเข้าใจแพลตฟอร์มเป็นอย่างดีนะคะ สามารถใช้แพลตฟอร์มในการตลาดแบบบอกต่อเนี่ยค่ะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แต่ว่าการรับรู้ข้อมูลของพื้นที่คนส่วนใหญ่อะค่ะ อาจจะยังไม่มากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพอคนที่เข้ามาเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะสามารถใช้ระบบเนี้ยค่ะ ในการเรียกว่าแนะนำลูกค้าให้ต่อกันนะคะ เป็นการตลาดแบบบอกต่อ คือมันจะได้ผลมากกว่าการตลาดแบบช่องทางอื่นนะคะ เพราะว่ามันจะเน้นเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะ รู้จักการสร้างสายสัมพันธ์ แล้วก็มีการแนะนำธุรกิจให้กันอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วประสิทธิภาพของกลุ่มนะคะสมาชิกในกลุ่มเนี่ยได้รับผลดีหรือว่าผลที่เชิงบวกยังไงบ้าง แล้วก็ทำให้ศักยภาพของคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ผลตอบรับนะคะ สมาชิกเราอะค่ะ ได้ผลตอบรับทางธุรกิจแล้วนะคะ ตามเป้าที่ตั้งไว้ค่ะ ตอนนี้ 90% แล้วนะคะของทั้งหมดนะคะ ก็คือคนที่เข้ามาเนี่ยได้ธุรกิจตอบรับแล้วเกือบ 100% แล้วนะคะ แล้วก็สมาชิกที่เข้ามาสามารถเรียกว่าใช้ช่องทางนี้ค่ะในการพัฒนาตัวเองนะคะ เพราะว่าเราจะมีเรื่องของระบบการอบรมนะคะ การให้ความรู้เกี่ยวกับการ present สินค้า เกี่ยวกับการทำการตลาดอะไรต่างๆนะคะ นอกจากจะเป็นช่องทางการตลาดแล้วยังเป็นช่องทางการเรียนรู้ด้วยค่ะ สมาชิกเราก็จะได้พัฒนาศักยภาพของตัวเอง แล้วก็ศักยภาพของบริษัทตัวเองด้วยค่ะ
สุดท้ายคนที่สนใจอะค่ะอยากจะเข้าร่วม
คนที่สนใจนะคะ อันนี้ต้องบอกว่า BNI ก็จะมีระบบคัดกรองนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ทางช่องเพจแฟนเพจก็ได้นะคะ BNI Icon Udonthani นะคะเราจะมีเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยคุณสมบัติก็ต้องผ่านการสัมภาษณ์ด้วยนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาทำต้องเป็นตัวจริงนะคะ เป็นผู้ชำนาญในธุรกิจนั้นจริง ๆนะคะ แล้วก็เรียกว่ามี mindset ในการให้เป็นอันดับแรกค่ะ
จริงๆที่นี่คือศูนย์รวมของมืออาชีพในทุกๆสาขา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิด connection ให้ connection ซึ่งกันและกัน อย่างสมมติว่าถ้าเราทำงานคนเดียว เราก็เป็นผู้บริหารคนเดียว แต่ถ้าเข้ามาใน BNI เนี่ยเราจะสามารถมีผู้ช่วยการตลาดเราถึง 50 คน นะครับที่ช่วยเราทำตลาด โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร อย่างนี้ถือว่าดีไหมฮะ อันนี้เราเรียกมันว่า connection ครับ
ทำไมเราถึงเลือกมาที่สวนตาลคู่คะ
คือเนื่องจากเนี่ยผมเนี่ยจริงๆผมอยู่ระยอง นะฮะแต่ผมมาสมัคร BNI ของอุดร ผมใช้สวนตาลคู่เนี่ยเป็นที่ จดทะเบียนเนาะ ผมจดทะเบียนในสวนตาลคู่นะฮะแล้วผมก็ดูแลผมว่าดีที่สุดนะที่จะให้คนที่ ได้มีโอกาสได้เข้ามารู้จักกับอินทผลัมดีๆนะครับได้มีการเรียนรู้ดีๆก็ต้องมาที่สวนของท่านผู้ว่าแหละครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องของ connection เหมือนกันค่ะ
อืม
ที่อาจารย์เล็กได้มารู้จักกับท่านผู้ว่า แล้วท่านผู้ว่าก็ได้มารู้จักกับกลุ่ม BNI ของเราอีกทีนึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเชื่อมต่อธุรกิจกันค่ะ
ต่อไปขออนุญาตใน part ของสวนตาลคู่ค่ะท่าน
ครับ
ผู้ว่า
ครับก็ต้องขอบคุณ BNI นะครับที่ให้เกียรติมาประชุมที่นี่นะครับ ซึ่ง ตรงกับวันที่เราเปิดสวน ฤดูการผลิตอินทผลัม 2565 นะครับก็จะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันนี้นะครับ 28 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับจนกว่าจะหมดสวน ซึ่งคาดว่าจะยืนไปได้ประมาณสักถึงเดือนกันยายน นะครับ ก็ ทางคุณเล็กนะครับ ซึ่งเป็นสมาชิก BNI เนี่ย ก็เป็นคนทำธุรกิจเรื่องปุ๋ย นะครับเราก็มาดูแลสวนแห่งนี้ เราก็เห็นได้ชัดว่า มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี นะครับเราก็อยากจะใช้โอกาสอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเชื่อมต่อไปยังสวนอื่นๆนะครับได้มาดูได้มาศึกษาแล้วก็ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้ว ก็คิดว่าการร่วมกันแบบนี้มันจะทำให้การกระจายตัวการทำธุรกิจของเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นครับ
ใน part ของสวนตาลคู่ท่านคะอยากให้ท่านเชิญชวน ให้คนที่สนใจหรืออยากจะมาชิมอินทผลัมสดๆค่ะ
ครับ <laughs> ก็เรียนเชิญเลยนะครับเหมือนกับทุกปีนะครับปีนี้เป็นปีที่3ที่เราเริ่มเปิดสวนนะครับ ก็ตั้งแต่ 10 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกานะครับนอกจากเรามีผลสด นะครับที่จะคัดสดตัดสดให้กับท่านที่สวน แล้วเราก็ยังมีแปรรูปที่เป็นพวกน้ำเดโซดาน้ำเอเนจีเรามีผลแห้ง นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดในช่วงเปิดสวนเนี่ยเราก็จะเปิดการให้ความรู้เปิดการที่ท่านใดสนใจว่าธุรกิจนี้จะดีไม่ดี หรือบางคนที่ทำสวนอยู่แล้วนะครับสวนตัวเองมีปัญหา ไม่ประสบความสำเร็จก็มาคุยกันได้ครับเราก็จะมีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในการทำอินทผลัมซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับความสำเร็จตรงนี้ นอกจากว่าเราจะต้องมีองค์ความรู้นะครับไม่ใช่เรื่องทุนอย่างเดียว นะครับมันเป็นพืชใหม่สำหรับเรานะครับการที่จะต้องดูแลตั้งแต่การปลูกไปจนถึงการดูแลการเก็บเกี่ยวและที่สำคัญก็เรื่องการตลาดนะครับซึ่งเป็นหัวใจ สวนของเรากับทางบริษัทเนี่ยเราพยายาม ที่จะทำเกษตรแบบครบวงจร ไม่ให้มีปัญหาเหมือนในอดีตแต่ถึงกระนั้นนะเราระมัดระวังดูแลขนาดไหนเนี่ย เราก็ยังพบว่าพฤติกรรมของเกษตรกรไทยเรา ยังต้องการความที่จะร่วมมือร่วมไม้ นะครับในการที่จะทำงานที่แบบทั้งคุณภาพทำการตลาดที่ไม่ตัดราคากัน จนเกินไปนะครับเพราะว่า ผมเคยพูดเสมอว่าไม่มีใครทำอะไรเกษตรกรได้ นะครับมี เกษตรกรเท่านั้นแหละที่พวกเราทำร้ายกันเองนะครับก็ เราก็จะได้มาคุยกันว่าเราจะทำยังไงคล้ายๆ BNI แต่เราไปในเชิงของว่าทำยังไงให้การทำงานเรามีประสิทธิภาพได้ของที่มีคุณภาพแล้วก็การทำตลาดที่ได้ราคาด้วยนะครับ ก็เราก็จะช่วยกันต่อไปครับ เชิญชวนนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
มีท่านไหนมีคำถามไหมคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวท่านผู้ว่าจะ
ขอให้รวยปังปัง ขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียงยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวย
ครับโอเคครับพร้อมนะครับ1 2 3ครับ1 2 3
บินไอค่ะบินไอเราค่ะ ประสานค่ะประสาน
ครับ